มากจะบอกให้นะครับผม
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเรามีเพลงให้ด้วยนะครับ
นะ เราจัดเพลงให้เลย
เสียงดังๆนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วครับ music มาครับ
มาเลย
ลีลาของน้องเจมส์จะเป็นยังไงครับผม
โอ้ แหม่ ลีลาไม่ธรรมดา โอ้โห
เอาครับขอเสียงให้น้องเจมส์ด้วยครับโอ้โห
โอเค ยอดมากเลยทีเดียว
ลีลาลาตินสุดยอดจริงๆครับ
นี่เรียก
ขอครับผม
เรียกได้ว่าอ่าไปเต้นเปิดเปิดต้อนรับฟุตบอลโลก ปีต่อไปได้เลย
อ่ะขอบคุณน้องเจมส์ด้วยครับเชิญได้เลยนะครับ
สนุก ขอบคุณน้องเจมส์นะครับ